สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนเนาะวันนี้มาพบกับช่องบ่าวตื่มนะครับ วันนี้มีเมนูไอ้ต้มขากี้เนาะครับนะเอ้ยต้มแบบเปื่อยๆนะครับนะอ่ะอ่าดูให้พี่น้อง อ่าดูดูดูเลยต้มแล้วนี่อยู่อะไรอยู่นานเนาะครับเนาะตอนนี้ฝนมันตกมาเลยมาไถนาไถอะไรนะอืม ไปเดี๋ยวขอหน้าก่อนบลาบอ่ะเดี๋ยวใส่พริกป่นเล็กหน่อยนะ
โอ้ยพี่น้องไอ้ยส่งมือ
อืมใส่พริกป่นก่อน
ขออนุญาตเด้อพี่น้อง
อันนี้อะไรนะนี่ของนัวเนาะ
เฮ้ยกิ่งดานะกิ่งไม่ดูหนังนะ
อืม ใส่เอาใส่มากใส่มากเนาะ
ไป ไปมันหมดเลยเดี๋ยวเขาจะขึ้นมากรุงเทพเลย
นะ เดี๋ยวน้ำปลาหน่อยเนาะน้ำปลาหน่อยมะนาวมะนาวมะนาวอืมไอ้อยู่นาเด้อผู้ว่าไถนาครับไถนาอาช้อนนะช้อน อืมคนเดียวอืมอืม อืม อร่อยอร่อยมาเด้อมาเด้อมาเด้อพี่น้องตอนนี้อยู่นาเด้อ
โอ้บ่ตื่มไหนกินเนาะแต่กินคนเดียวนี่แหละ
เอา เอาบเอามาจากไหนแบบครับ
โอ้ยนี่แหละใส่เบ็ดหลังบ้านนี่ฝนตกไม่ยอมหยุดเลยนี่นะ
น่ะเดี๋ยวตายยัง
จ้า ฮะ
เดี๋ยวบ้ามา
โอ้ยฝนมันตกเลยไปมากินเอา
อ่า เอา
ครับสวัสดีครับ ผมบ่าวก๊อฟแหกปากครับ โอ้ยพี่น้องเอ้ยไม่ตกเบ็ดมา เหนื่อย คนเฒ่าไปตากเสียไว้ก็กระท่อม ผมก็เลยชกมาใส่นี่นะนี่แหละนี่
เสียใคร
เสียโป๊กกระแหลงบ้านเองนี่
เสียใครแบบครับ
คนของคนเฒ่าเขาดำนาเขา
อ่า
ทิ้งไว้เขาตากไว้ดำนาผู้นี้สงสัยเขาจะบ่นเองเนี่ย
อ๋อ อ๋อเสียบากบอยู่ไหน
โอ้ยอีกก็ตากไว้ก็คนเฒ่าดิซ้ำกัน
เอาเนี่ย
เออ
เนี่ยคุณอาจจะไม่ด่าไม่บนนะ
เดี๋ยวอีกไม่ไหวคืน
นะ
อีกมาช่วยบ่าวเติมกินก่อนตอนนี้
อืม
เออเออไปน้องมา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 นี่
อืม อืมอืม
มาดูมาดู
ไปตู้เป็นตะไคร่
เบาโค้งเบาโค้งอยู่โอ้ยไปอย่างไกลผมเลย
อืมน่ะ
ผมเลยขึ้นมาก่อน
อ๋อ
ผมก็เรียกเบาโค้งแล้ว แล้วเบาโค้งขึ้นมา
อืม อืม
อื ม
อืม
โอ้ได้อะไรกินเนาะ
มามาอีกแล้ว
กินได้เลย
อ๋อบากผมไอ้เนี่ย
โอ้มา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 นั่งมานั่งมานั่ง
อ๋อหิว ไปจ่ายเวียดมานี่เนี่ยก็หิวกันเนาะเออสวัสดีครับ
เออ เด็ดเนาะ มามามา
อืม
มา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 ใกล้กัน
โอ้
มาโอ้
เนี่ยของแสบๆเนาะ
มามา
ครอบครัวอบอุ่น
โอ้
มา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 
เอ๊ะแต่นี่อันนี้คืออะไรนี่คือนี่คืออะไรนี่
ได้บ้างบากผม
คืออะไรบอกเขาไปเลยบอกว่า
อ๋อไอ้ต้มแซ่บตีนหมู
โอ้
ขากี้ใครเรียกขากี้
โอ้
อ่า
ได้มาจากไหนนี่
อืมคือตรงนั้นนะครับ
โอ้
ตอนนี้เราถ่ายรังจิตอยู่ตรงหน้า
โอ
เออไปช่วย้เอาคืนนะเด้อ
เอา เอาคืนไม่ได้
โอ้โอ้ โอเคโอเคโอเค
ไปช่วยเอาคืนนะเด้อกินเทศนี่เด้อ
ใช่ใช่อ่า
เดี๋ยวมีติดนานไหมไอ้ดอกมันเป็นนานดินทรายด้ารถมันติดลม
ชิมได้ไหมนี่ ชิมได้ไหมนี่
ได้ได้ครับ
เอาเลยเอาเลยเลย
ชิมได้ไหมนี่
ได้ครับ
เอาเลย
อ๋อละไม่เกรงใจกันเด้อ
อืม
หลับแล้วเด้อ
อืมเราอยู่หน้าเอาจับไปเลย
จัดไปจัดไปเบาโค้ง
อืม อืม
แน่ผมแม่ตาก
เอามาก็มา
อืม
แม่ตากฝนกิน
โอ๊ย
อืม
ข้าวกับหมูเขาอีก
นะ
อืมอร่อยอร่อย
ง่ายดอก โอ้ย
อืมจับไปจับโอ้โต๊ะลืมแรงแล้ว
ผม
หนาวก็หนาวอย่างนี้
อืม
อืม
เติมแรงเลย
หลังคาก่อนโอ้ยไม่ค่อยได้
อืม น่ะหลังคาก็รั่วพี่น้องเอ้ยนี่ ว่าหลังคากระท่อมไปนะรั่ว
เอา เอาไว้ก่อนนะนะครับนะคลิปนี้ก็ขอไลค์ก็แชร์ให้ครับบ่าวตื่มได้แล้วครับ แล้วก็ให้บ่าวก๊อบ
หน้าตา
บ่าวบ่าวก๊อบแหกปากครับบ่าวโขงบ่าวโขงแถบนัวนะครับขอขอให้พี่น้องกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจครับสามคนนะครับจะได้มีกำลังใจถ่ายคลิปถ่ายอะไรอะ ก็ได้ลงช่องให้พี่น้องได้ดูนะครับ อ้าว คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ครับ อ้าว ขอขอสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ